POCO M7 สเปคโหดเกินราคา แบตอึด จอใหญ่ลื่นไหล POCO M7 ถูกวางตำแหน่งให้เป็นราชาแห่งความคุ้มค่า โดยเน้นไปที่ผู้ใช้ที่ต้องการประสบการณ์ความบันเทิง เต็มรูปแบบและแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานมาก จุดเด่นที่ทำให้ POCO M7 น่าสนใจ The Must Have Features แบตเตอรี่โคตรอึด มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 7,000 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าสูงมากในตลาดมือถือปัจจุบัน ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานข้ามวันสบายๆ รองรับการชาร์จเร็ว 33 วัตต์ หน้าจอใหญ่สะใจและลื่นไหล ขนาดจอ 6.9 นิ้ว ความละเอียด FHD+ เหมาะสำหรับสายดูหนังดูวิดีโอ อัตรา refresh สูงถึง 144 Hz Adaptive Sync ซึ่งหาได้ยากมากในราคานี้ มาประสบการณ์การไถฟีดหรือเล่นเกมที่ลื่นไหลสุดๆ ราคาคุ้มค่ามาก ราคาเริ่มต้นในไทยเพียงประมาณ 3,899 บาท สำหรับรุ่น RAM 6G RAM 128G ถือเป็นสเปคที่จัดเต็มเกินราคาอย่างเห็นได้ชัด ลำโพงคู่สเตอริโอและ Dolby Atmos ให้ประสบการณ์เสียงที่ดีกว่ามือถือระดับเดียวกัน ที่มักจะมีลำโพงเดียว สรุปสเปคหลัก Key Specifications คุณสมบัติ รายละเอียด POCO M7 4G ราคาเปิดตัว เริ่มต้นประมาณ 3,899 ถึง 4,499 บาท หน้าจอ 6.9 นิ้ว FHD Plus 144 Hz Adaptive Sync ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 685 4G หน่วยความจำ RAM ROM 6G 128G และ 8G 256G UFS 2.2 แบตเตอรี่ชาร์จ 7,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ กล้องหลัง 50 เมกะพิกเซล กล้องหลักบวกกล้องเสริม กล้องหน้า 8 เมกะพิกเซล ระบบปฏิบัติการ Xiaomi HyperOS 2 บนพื้นฐาน Android 15 มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP64 กันน้ำกระเซ็นได้
พิกัดสั่งซื้อที่คำอธิบาย